ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตัดเกรดนักเตะเชลซีเกมบุกสอยแอสตันวิลล่าหนึ่งต่อสาม สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัย ไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ หกจุดห้า คะแนน แทบไม่ต้องออกแรงเซฟเลยในวันนี้ แต่จังหวะออกมาตัดบอลนอกกรอบถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ติอาโกซินวา เจ็ด คะแนน ทำหน้าที่คุมเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม แถมยังมีจังหวะช่วยสกัดสวยๆ จังหวะสุดท้ายได้หลายครั้ง น่าเสียดายที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงต้นครึ่งหลัง อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เจ็ด คะแนน ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าปะทะได้หนักแน่น จนวันนี้แทบจะเก็บกวาดเกมรุกในพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบได้เกือบทั้งหมด เทปโวชลูบา หกจุดห้า คะแนน งานหนักในช่วงครึ่งแรกหลังจากโดนวิลล่าเน้นเจาะทางกราบขวาทำให้ต้องดวลกันตัวต่อตัวกับวัตกินส์อยู่บ่อยๆ แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง รีซ เจมส์ หกจุดห้า คะแนน วันนี้ฟอร์มในเกมรุกดูจะหดหายลงไป อย่างไรก็ตามช่วงครึ่งหลังถูกถอยลงมาแพ็กเกมรับ และสามารถจัดการกับความเร็วของวัตกินส์ได้อย่างอยู่หมัด มาร์กอส อลอนโซ หกจุดห้า คะแนน นัดนี้เกมรุกทางกราบซ้ายดูจะไม่โดดเด่นมากนัก คอยช่วงต่อบอลกลางสนาม แต่ก็ไม่มีจังหวะได้จบเลย แม้จะวิ่งสอดเข้าเขตโทษหลายครั้ง จอร์จินโญ่ เจ็ดจุดห้า คะแนน คุมจังหวะเกมกลางสนามได้ดี มีจังหวะออกบอลสวยๆหลายครั้ง แถมยังซัดสองจุดโทษช่วยให้ทีมคว้าชัยในเกมนี้อีกด้วย เอ็นโกโลกองเต้ เจ็ด คะแนน ขยันไล่บอลต่อเกมจากกลางไปหน้าได้ดี มีส่วนร่วมกับทีมค่อนข้างเยอะ แต่น่าเสียดายที่รับบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งหลัง คาลัมฮัสซันโอดอย เจ็ด คะแนน ความคล่องตัวของเขาดูจะสามารถสร้างความอันตรายให้กับเกมรับเจ้าบ้านได้ดี ทั้งการเรียกหนึ่งจุดโทษและทำได้หนึ่งแอสซิสต์ในครึ่งเวลาหลัง เมสันเมาน์ท หกจุดห้า คะแนน คอยต่อบอลทำเกมนอกกรอบเขตโทษได้ดี แต่วันนี้พลาดโอกาสทองจากจังหวะล็อกหลบผู้รักษาประตูไปแล้ว แต่กลับยิงไม่ตรงกรอบ คริสเตียนพูลิซิช หกจุดห้า คะแนน บทบาทฟอลไนในช่วงครึ่งแรกแทบจะไม่มีโอกาสได้เล่นกับบอลเลย กระทั่งถูกปรับลงมาเล่นริมเส้นในครึ่งหลัง ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการเจาะทะลุทะลวงเกมรับคู่แข่ง ตัวสำรองโลเมลู ลูกากู ลงสนามนาทีที่ สี่สิบหก แทนที่ชโลบา เจ็ด คะแนน ลงมาสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ใช้ความใหญ่ความแข็งแกร่งในการเอาชนะมิงส์ แถมยังทำได้ประตูและได้เรียกอีกหนึ่งจุดโทษให้ทีมอีกด้วย อันเดสคริสเตนเซน ลงสนามนาทีที่ ห้าสิบสอง แทนที่ซินวา เจ็ด คะแนน ลงมาทำหน้าที่แทนเตียโก้ที่บาดเจ็บได้ดี จนเจ้าบ้านแทบไม่สามารถเจาะเข้าพื้นที่อันตรายได้เลย มาเตโอโควาซิชลงสนามนาทีที่ หกสิบสาม แทนที่กองเต้ เจ็ด คะแนน โดดเด่นในเกมพาบอลไปข้างหน้า มีจังหวะจ่ายบอลสวยๆหลายครั้ง ทูเคิลเผยบทสนทนาช่วงพักครึ่งกับลูกากู มีอีกสองนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บ หลังได้เห็นทีมของเขาก้าวข้ามอุปสรรคจากการทำเข้าประตูตัวเองที่บ้านของแอสตันวิลล่า โธมัส ทูเคิ่ลได้ให้สัมภาษณ์สะท้อนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น รวมทั้งการตัดสินใจส่งโรเมลู ลูกากูลงเป็นตัวสำรอง ตอนพักครึ่งเวลา ศูนย์หน้าของพวกเรายิงให้ทีมพลิกกลับมาเป็นฝ่ายนำ และจากนั้นเรียกจุดโทษให้จอร์จินโยสังหารปิดกล่อง สามต่อหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมิดฟิลด์อิตาลียิงเป้าให้เดอะบลูตามตีเสมอทูเคิ่ลได้เผยถึงบทสนทนาของเขากับบิ๊กรอมในช่วงพักครึ่ง ผมบอกเขาว่าให้ผมพูดตรงๆว่าเขาสามารถลงเล่น สี่สิบห้า นาทีได้หรือไม่ เขาบอกว่าได้ ผมก็เลยบอกว่าโอเค ลองพยายามเล่น สี่สิบห้า นาทีดู ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่สำคัญมาก ผู้เล่นทุกคนสำคัญมากทั้งนั้น แต่โรเมลูจะเป็นนักเตะกุญแจสำคัญของเรา ไม่มีใครตั้งข้อกังขาในเรื่องนี้ แต่ครั้งล่าสุดที่เขาออกสตาร์ทให้กับทีมคือเดือนตุลาคม นั่นไม่ใช่เพราะคุณภาพ หรือเพราะเรามีข้อสงสัยว่าเรามีผลงานที่ดีขึ้น โดยที่เขาไม่ได้เป็นตัวจริง มันไม่ใช่กรณีนั้นเขาโชคร้ายที่รับบาดเจ็บ และหลังจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่เขาพยายามจะกลับมา เขาก็ติดเชื้อโควิด ดังนั้นเขาต้องพักไปอีก สิบ วัน แล้วก็เจอปัญหากับอาการที่มีด้วย ตอนนี้เราส่งเขาลงเล่น สี่สิบห้า นาที มันเป็นเวลาที่มากกว่าสภาพความฟิต และคำแนะนำที่แผนกแพทย์มีให้สำหรับเขา แต่เราคิดว่าเราลองเสี่ยงดูได้ เราต้องเปิดเกมรุกให้มากขึ้นโดยใช้เขา แน่นอนครับ ผมรู้สึกแฮปปี้ที่มันไปได้สวยในวันนี้ ตอนนี้เราต้องรอดู reaction และดูว่าเขาจะปรับตัวได้อย่างไรจากจุดนี้ ทูเคิลโฟกัสไปที่นักเตะอีกหนึ่งรายซึ่งสร้าง Impact กับเกม แม้จะไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุด คาลามาสันโอดอยผู้เรียกจุดโทษจากลูกแรก จากนั้นครอสบอลให้ลูกากูทำประตู อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับคนอื่น หมายความว่าเขาลงเล่นเต็มเวลา เก้าสิบ นาที ซึ่งไม่ใช่แผนที่วางไว้ในตอนแรก ผมคิดว่าวันนี้เขาสุดยอดมาก และเราก็บีบบังคับเขา ปกติแล้วเป็นเรื่องชัดเจนที่เขาจะลงเล่นครึ่งหนึ่ง ซึ่งเวลาสูงสุดคือ หกสิบ นาที นัดนี้มันมากเกินกว่าคำแนะนำจากแผนกความฟิต แต่ว่าเขามีความแข็งแกร่งในตอนซ้อม ดังนั้นผมเลยอยากมีเขาไว้ในสนาม ฮาคิมซีเอกเพิ่งจะซ้อมไปแค่ session เดียว ส่วนคาลัมซ้อมไปอย่างน้อยสอง session ครึ่งแล้ว ดังนั้นเราจึงตัดสินใจเลือกเขาและเขาก็มีส่วนร่วม วันนี้เขาก้าวข้ามอุปสรรคและความยากลำบากบางอย่าง นี่คือเกมใหญ่และสำคัญสำหรับเขามาก เราลองเสี่ยงดูด้วย เพราะว่าเขาเพิ่งหายกลับมาจากโควิด รวมๆแล้วทีมของเราสามารถรับมือกับความยากลำบากจากแนวทางการโดนนำที่น่าเสียกำลังใจ จนกลับมาเป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่า โดยเฉพาะในครึ่งหลัง นี่คือชัยชนะที่สำคัญมาก ทูเคิลยอมรับ นักเตะเหนื่อยกันสุดๆ ความพยายามของพวกเขายิ่งใหญ่มากนะ เราเจอกับการเริ่มต้นที่ลำบาก พวกเราเฉียบคมกันไม่พอ ผมมีความรู้สึกว่าพวกเราพยายามเอาตัวรอดจากการเล่นด้วยชั้นเชิง แต่มันมีเปอร์เซ็นต์สุดท้ายที่ขาดหายไปในแง่ของความเฉียบคม และความพยายามที่เข้มข้น แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่เปิดโอกาสให้วิลล่ามากนัก แต่เราต้องมาเป็นฝ่ายตามหลังจากการทำเข้าประตูตัวเอง มันเป็นประตูที่โชคร้ายมาก แต่การตอบสนองในครึ่งแรกถือว่าดีเลย ส่วนครึ่งหลังก็ยิ่งดีเข้าไปอีก หลังจากประตูที่สองของเรา เราดูมีปัญหาไปประมาณ สิบ นาทีจาก reaction ของแอสตันวิลล่า แต่จากนั้นเราครองเกมได้อีกครั้ง แล้วก็มีโอกาสทองจากการสวนกลับ พวกเรามีความสุขกับผลการแข่งขันนัดนี้มากครับ ไม่ใช่ข่าวดีไปทั้งหมดเพราะเทียโกซินวาและเอ็นโกโลกองเต้โดนถอดในครึ่งหลังจากอาการบาดเจ็บ และไม่น่าจะมีส่วนร่วมในเกมกับไบรตันในวันพุธนี้ เอ็นโกโลเจ็บมากในบริเวณเดิมตอนที่เขามีอาการบาดเจ็บกับยูเวนตุส เฮดโค้ชเผย เทียโก้ต้องออกจากสนามเพราะแฮมสตริง หวังว่าเขาออกมาก่อนที่มันจะเป็นอาการบาดเจ็บนะ จากจุดนี้เราต้องพยายามลุยต่อเพื่อหาขุมกำลังใหม่ที่แข็งแกร่งสำหรับวันพุธ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ